วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่อง คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้มีสิทธิเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติ จากคำถามที่ว่า คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้มีสิทธิเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติมีอะไรบ้าง ในเรื่องนี้ขอตอบว่า สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขอประชาสัมพันธ์คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้มีสิทธิเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติที่เหมือนกันดังนี้ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิเลือกตั้งสสการออกเสียงประชามติ 1. มีสัญชาติไทย แต่ถ้าแปลงสัญชาติต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี 2. อายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีในวันเลือกตั้งสสหรือวันออกเสียงประชามติ 3. มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งหรือเขตออกเสียงประชามติมาแล้วเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 90 วัน นับถึงวันเลือกตั้งสสหรือวันออกเสียงประชามติ ลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้งสสการออกเสียงประชามติ 1. เป็นภิกษุ สามเณร นักพรต หรือนักบวช 2. อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งไม่ว่าคดีนั้นจะถึงที่สุดแล้วหรือไม่ 3. ต้องคุมขังอยู่โดยหมายของศาลหรือโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย 4. วิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ และสามารถติดตามสาระน่ารู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติได้ทางเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง www.ect.go.th หรือแอปพลิเคชัน Smart Vote หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริการสายด่วน 1444 แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ